สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำไฟแนนซ์เฮงลิซซิ่งกันนะคะ เป็นไฟแนนซ์อีกแบบหนึ่งนะคะ ในรูปของการจัดสินเชื่อนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเฮงลิซซิ่งนะคะก็จะเป็นไฟแนนซ์ รับจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็คือจะเป็นสินเชื่อรถมือสองนะเผื่อใครที่กำลังมองหาอยู่ ต้องการซื้อรถคันนี้แล้วไม่รู้จะไปจัดที่ไหนเฮงลิซซิ่งเขาสามารถจัดไฟแนนซ์ของเราได้เลยนะคะ ราคาของตัวรถนะคะ เขาจะประเมินแล้วจะปล่อยสูงสุดไม่เกิน 85% ของตัวรถ เช่นราคารถนี้อยู่ที่ 100,000 ก็คือจะปล่อยวงเงินให้กับทางลูกค้าไม่เกิน 85,000 บาทนะคะ โดยประมาณ ระยะในการผ่อนตั้งแต่ 12 ถึง 84 งวดเลยนะคะ มีบริการตรวจสอบนอกสถานที่นะคะ เช็คราคาตัวรถได้ อายุของผู้กู้ก็คืออายุ 17 ปีถึง 70 ปีบริบูรณ์นะคะ แต่ว่าอายุ 70 ก็คือสามารถผ่อนได้สูงสุดไม่เกิน 5 ปีนะ เงินก้อนพร้อมใช้นะคะ ในส่วนนี้ก็คือจะรับจัดไฟแนนซ์ที่มีเล่มและไม่มีเล่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์นะ ดอกเบี้ยของเขาอยู่ที่ร้อยละ 24% ต่อปีนะ สินเชื่อนาโนไฟแนนซ์นะคะ ก็คือไม่มีหลักประกันนะ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 33% ต่อปี มีกิจการอย่างน้อย 6 เดือนนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนนะ แต่ว่าผ่อนได้แค่ 24 งวดหรือ 2 ปีนะ สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็คือไม่มี ทรัพย์สินเป็นหลักประกันนะ รายได้ของลูกค้าจะต้องมีรายได้ตั้งแต่ 7,000 บาทขึ้นไป ตัวนี้ต้องใช้สลิปในการอ้างอิงนะคะ ดอกเบี้ยก็คือร้อยละ 25% ต่อปี ผ่อนได้นานสูงสุดอยู่ที่ 36 งวดหรือ 3 ปีนะ สินเชื่อที่ดินและบ้านนะคะ วงเงินสูงสุดจากใบประเมินราคานะ จะปล่อยได้สูงสุดไม่เกิน 60% ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.70% ต่อเดือนนะคะ แล้วก็ผ่อนนานสูงสุดได้ 84 งวดนะ เฮงลิซซิ่งเขาจะมีสาขาเปิดมากกว่า 500 สาขาทั่วประเทศนะคะ เผื่อใครสนใจสามารถไปขอสินเชื่อหรือสอบถามเขาได้เลยนะ และก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เจอกัน EP หน้านะ สวัสดีค่ะ